เป็นฟรีคิกครับ เบอร์7เคยโคกว่านเคยลาพยสาย ไม่เตะ หรือเปล่าหรือจะเป็นเบอร์6เอาเป็นเบอร์7ครับในระยะ35หลาตูมไกลที่หน้าประตูโอ้ย บอลไม่ตรงกรอบเสียดายแม่ โอ้ย กะจะเสียบที่เสาสอง บอลออกข้างเสาไปศอกเดียวครับเสียดายจริงๆไม่เป็นไรครับตั้งต้นกันไหม เป็นตัวเตะด้านหน้าประตู ปั่นยาวมาเจ็ดส่งต่อให้12เข้าทาง16 16ลมเลียงบอลโขกบอลต่อปั๊มบอลกับเบอร์5หมู่ที่3ชิปบอลออกมาได้วันนี้13 13เร็วจีแล้วได้บอลขนาดเส้นจ่ายบอลให้กับต้น9 17 17ต้นกล้าขึ้นมาเข้าทาง12 12ให้ทางมาดีปั๊มบอลออกไปครับกระชอกต้นกล้าออกไปเป็นลูกทุ่มของหมู่ที่7ชิปยาวมาแม่ บอลไม่พ้น คืนมาให้กับเขยโขกวานให้กับตองไอ้ตองแม่ชิปไปไม่เข้าใจกัน จะผ่านให้ต้นกล้าพอดีบอลมันลึกไปครับ ผู้รักษาประตูจุดพุ่งอากาศขวา เอาโอ้ย บอลไปโดนหัวเจ้าตักหลุดออกไปแม่กลายเป็นลูกทุ่มของ หมู่ที่7
เสียงดัง
ครับบ่ายสองครับตกแน่นอนกรมอุตุบอกมาแล้ว มองมันไปเก็บเสียพาอยู่ เอาต้นกล้าทำมากันเห็นทางมาดี17เชียร์บอลออก17ตามแม่17กับ17ครับเบอร์เดียวกัน สองฝ่ายสองทีม เอาเบอร์7เคยล่าโควันเคยล่าพญายสาย พุ่งไกลทีเดียวหน้าประตูมาผมจะกระโดดมาเข้าทางตักชิปไม่เคยโควันตวัดบอลไปหน้าประตูฝากข้ามฝากไปเบอร์9ทันไม่ทัน16บางตัวอยู่6 9กับ16 9ยังโชกบอลมา16ชิปบอลมาฝากบอลให้17 7 7 7 7ชิปบอลข้ามไปโอ้ ไปแล้วลบกับลูกนี้ไม่เล่นไม่ ตัวลำไม่เล่นเล่นช็อตเรียบร้อย โอ้โห ครับตัวล้ำไม่เล่นตัวเล่นไม่ล้ำครับแม่ดูแล้วดูลายแล้วเมื่อกี้ นี่ครับเป็นเทคนิคหนึ่งครับ แม่ ถ้าตัวล้ำแต่บอลเมื่อกี้ทันทีครับล้ำหน้า ดูแล้ว โอ้โห เรียบร้อย แม่ เอาเบอร์ไหนครับยิงเอาเมื่อกี้ ยกมือหน่อยเบอร์7เพราะว่ากลับมารับบอลรอบหลัง ได้ครับเมื่อกี้ แต่จังหวะแรกแกยิงล้ำหน้าอยู่นะครับ แต่แกไม่เล่นครับ โอ้โหเอาแล้ว โดนนำแล้วก็หมู่ที่3สูงไกลมา ไม่ผ่านต้นกล้าวางเรียนตัวชดโอ้ยบอลมันโด่งไหมครับ ขอบอลด้วยครับ ต้นกล้า ได้บอลเลยครับ ลำเลียงบอลไหม ตัดบอลเข้าเลนกลาง ฝากบอลให้เพื่อนแม่โดนสกัด16 16เก็บบอลมาเจอเจ้าตองเจ้าตองชดแม่บอลกระชอกเข้าทางหนุ่ยหนุ่ยโยนที่บอลมาติดเจ้าตักอยู่เจ้าตัก เจ้าตักมองดูเพื่อนแล้วล็อกซ้ายล็อกขวาลำเลียงบอลเข้าแดนกลางข้ามฟากส่งบอลให้กับต้นกล้า เอา แม่ เอา ลุกครับลุกมานี่ เบอร์16ครับ โดนนำฟาวครับ ไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกัน ในเกมกีฬา 19ตูมาปล่อยบอลมาเข้าทางเบอร์13ไปหน้าไปยิงที่บอลออกไป ลูกนี้ออกไปก็เป็นลูกทุ่มของหมู่ที่7โดยเบอร์16 16ทุ่มไกลมาถึงเส้นหลังทีเดียวเป็นทางไปที่จุดพวกทีเดียว13ของหมู่3ขอบอลเลยครับ ทุ่มไกลมาอีกเบอร์7ฝากเบอร์7เบอร์7กับ20 20ได้บอล10บอลฝั่ง16ตะวันบอลมาออกไปครับตรงนี้เป็นลูกตั้งเตะหน้าประตู
ได้ลูกนึงอะไรกลับบ้านเขาขวัญ
ตูมาทีเดียว19โค้งสกัดติดเบอร์7เบอร์19ตูม17 7แม่ เอา แม่นหยังอะบ้านนี่ โอ้ย ปานนั้นก็ยังไปรับให้เขาอยู่เนาะ เฮ้ ไปเขาหอมเขาหอม ผู้ใดมันผู้บวชบ่นั่น เฮ็ดคือได้อย่างนี้ เฮ้ สามตัวมา ผ่านทะลุช่องนุ้ยต้นกล้าโชบอลประมากันอยู่10ฟาวครับยกขาสูงครับหมู่ที่7ในระยะกึ่งกลางสนาม
พัดลมหน่อย แดดส่อง
ตูมไปหน้าประตูยาวไปหนัวเนี่ยกันอยู่หน้าประตูว่าไงโค้งสกัดมายังติดเบอร์5อยู่เบอร์5แปรโยงไปหน้าประตูโจโคงต่อส่งให้เชิด ฟาวก่อนซะแล้ว แม่ บอลด้วยครับ
แม่นซุมโทรบ่นอนว่าหั้นเดี๋ยวไปเบิ่งจักแป๊บเดี๋ยวอ้ายกลับมา
ตูมชิปเบาๆติดโจ โจลงบอลฝากให้ต้นกล้า ต้นกล้ามองซ้ายมองขวาแล้วกระชากบอลจ่ายบอลไปไม่ผ่านผู้เล่นหมู่ที่7อยู่19 19ได้บอลผ่านบอลผ่านบอลไปจ่ายบอลที่12มา7 7แม่โดน18 13เก็บบอลลงมาอยู่นัวเนียกันอยู่26บอลอยู่นัวเนียกันอยู่เห็นหน้าไม่ดี17จุดพุมาทีเดียวเข้าทาง12 12หมู่ที่7ล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วชิดบอลไม่ผ่านเบอร์9หมู่3เบอร์9ขึ้นที่13จุดพุออกแม่ไม่ถึงต้นกล้าครับลูกนี้16เคลียร์บอลจุดไปจุดมาแทงหลังเตะฉลับออกมา ทันไม่ทันลูกนี้ ไม่ทันแล้วเป็นลูกทุ่มมาหมู่ที่3ลำเลียงบอลไปเบอร์0เช็คบอลเอาไว้ฝากให้เพื่อนเบอร์7แม่ ฟาวครับลูกนี้ เอาแล้ว ระยะ45หลาครับ ระยะอันตรายเหมือนกันครับ จิตเอ้ยสเปรย์เขาเอิน อันนี้เป็นยากันยุง ยาฉีดยุงนะมึงฉีดเนี่ย มันเป็นสเปรย์